อืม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 
คักบ่บัดเนี่ย
ไม่หมานหรอกครับ
บ่หมานปานใดดอกพี่น้องเอ้ย นี่เขาว่าวาน
ลงเอาครับ
วานเทือสองเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่น่ะ ไปพี่น้องหาอยู่หาอยากแล้วเฮามื้อนี่เดี๋ยวสิพาไปว่านป่า สานี่บ่ได้ว่านหลายเที่ยวเด้ว่านเที่ยวสองเที่ยวก็ได้กินแล้วป่าหลายอัศจรรย์พี่ว่านป่าเบิ่งควายลงน้ำพร้อมพู้นแหล้วเฮา
เมื่อวานเบิ่งมันเป็นจั่งใดมันหลายบ่
เชฟก๊อฟอีกคือเก่าเฮามาขอนแก่นนี่อาศัยแต่เชฟก๊อฟดีดูนี่พ่อได้อยู่ได้อยากน้ำเล่าอยู่ดอก หากินมันมันตัว สางเหออก ผมจะเอาเหหนี
เนี่ยบ่ต้องเอาสภาพเต็มร้อยหรอกครับ เอาขาดคานเนี่ยมันคานปลดมันเสือกกูตา
แม่นบ่ มันสิถือสุดางโพดติ
แม่นครับ
มันปลดบ่หวาดบ่ไหวเนาะ
ปลดว่าว่าไป
มันลอยบุมบอมบุมบอมนี่เนาะมันจะเหียขึ้นได้บ่เดี๋ยววันเอาไปเขียงมา
ฟังแต่ว่า ขี้ข้านปลดเหรอปัดโทษคือคักแท้
แง่ก็เมื่อนั้นบ่ได้จ้ะวะ
โตขึ้นเยอะเลย
โอ้ทำไมเว้าไทยจังอะ ไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากเหรอ
เฮ้ยให้ก็
พูดไทยก็เป็นนะครับ
พูดไทยก็ได้เหรอ
พูดฝรั่งก็ได้
พูดสิ โอ้ยหนอนี่เขาว่าวาน
ลงเอาครับ
วานเถื่อสองโอ้เต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่น่ะ
หน้านี่เหรอ
ลงเอา ลงเอา
โอ้เต้น
เอามันเกี่ยวเขานั่นไป
ถึกถึกสุตาถึกสุดัง
โทรศัพท์กระโดด
เขาว่าถึกสุดังมาท่านว่า
เออเออเดี๋ยวโทรบอกโอ๊ตให้กำลังนี่อยู่
โดดน้ำตามว่ายน้ำติ
อ่า
เอาขึ้นเลย
ห้าวกันแล้วบริมุมดอก
เหียยุคเรียกๆคุณล่ะพอ
อืม
มันปลาดึงลงไปเหรอ
เตี้ย
เออ
จนลากเหียปานนั่นน่ะ
โอ้บาทเดียว
เอาคู่มาใส่เลย
เบิ่งดูบาทเดียว
โอ้ยพอเลย
บาทเดียวเต็มแห
ผมไม่หมานหรอกครับ
โอ้ก็แม่นนะมาจับถือจอมปรับรถ
จับถือจอมปั๊บหนึ่งตัว เบิ่งข่อยสินับมันสิได้หลายปานใด
ถ้าสมัยเรียนนี่เฮ็ดหยังพอ
เฮ็ดหยัง
รักป่าสาโรงเรียนตัว
ลักป่าสาวัด
สาวัดก็รักอยู่เรื่อยอยู่มันนังบาปอย่าบอกไผ โอ้ยปวดบ่ไหวดอกพ่อเอ้ย
แม่นบ่
แม่นเตรียมมาเนี่ย
เอาขึ้นบ่ได้แฮ
เอาขึ้นบ่ได้ดอก
หวานเที่ยเดี๋ยวปลดบ่หวานบ่ไหว
บัดนี้ปลานิดหน่อยบัดนี้พ่อเอ้ยปากมือเบิดเท่านั้น
พูดน่ะ
โอ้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 ยคันมันแหเอ็นเอาบ่หนีบ่เบิดดอกพ่อ
มามา
ป๊าดถูพอเมียข่อยเอ้ยพูดน่ะ
มาดึงแม่พ่อ
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวเพิ่ง
อัศจรรย์
ไอ้ลูกก็ติ
อืม
อัศจรรย์ใจ
อืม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 
คักบ่บัดเนี่ย
ไม่หมานหรอกครับ
บ่หมานปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
อย่าทายเถือกควยผมเด้อ
เที่ยวเดี๋ยวรู้เรื่องอีหลีวะโอ้เที่ยวเดี๋ยวกลับบ้านเลยตัว คือว่าอีหลีตัวนี้
เอาขึ้นบ่ได้แล้ว
เอาผู้เดียวบ่ได้ไหวดอกพ่อ
ขึ้นผู้เดียวบ่ไหวผู้เดียว
เออ
พูดอ่ะ
โอ้ย
โอ้โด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 
โอ้ยปลาหมอ
อัศจรรย์
เดี๋ยวไปพุ่นเดี๋ยวไปพุ่น
เราไปพูดเราไปพูดกัน
มันติดไกลน้ำมันจะตาย
อือเอาบ่ได้
อืมเป็นไดบัดเนี่ย
คอยบอกแล้ว
เที่ยวเดี๋ยวรู้เรื่องบ่
โอ้ปลาเฉียงเมื่อไหร่วะ
ยังบ่หลายเนาะ
เนี่ยตัวหนึ่ง ได้สามที่ตัวแล้ว
เที่ยว
ตัวมันน้อยก็ลงน้ำตัว
เออ
ตัวมันใหญ่จังเอา
เอา เอาแตะปลาขาวปลานี้ไม่ต้องเอาขัน
บอกว่าเจ้าดังไง
อันนี้บ่
บอกว่าเจ้าดังไง เจ้าดังไง
เรียกว่าแจกว่าติ
สิเอาไปทอดกรอบ
บ่บอกเนาะ
แม่นวานคือวานปลาไหลโคกก็ได้เด้เนี่ยเนาะ
เออ
เป็นได
ตำมือกูแล้วว่า เลี้ยงโพงพากเลยปลาเข็งมันนี่ไหม
พูดอะวานเตี้ยเดียวเนี่ยนะโอ้ยเอ้ย
พระโลหิตไหล
โลหิตไหลก็หม่อง
ทรงพระโลหิต
เป็นไดพะโลหิตไหลวะเจ้า <laughs> เจอ
เออ
เจอเก็ตเจอแผงปลานิ่นน่ะ
ว่าจะได้เอาลงน้ำเอาแตะปลาเขา
อันนั้น
มันจะตายก่อนหรอ
ว่านเขาไปตัวของมัน
กองอุ้มปุ่ม
จะมาจากวันวะ
มันใหญ่พุ่นแล้ว
พ่อแท้เลย
ทอดแต่ <laughs> มันหลายหลายวะ
มันไหล
หลายหลายก็บ่ดีติ
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวหน้า
ปลาเกียงเมียนไงไว้อีหลีวะ
อันใดคือเอิ้นปลาเค็งอ่ะ
นี่ครับปลาหมอนะครับ
มันติดเตียนลงน้ำเด้อบ่แมันลูกมันเด้อน่ะแม่มันเด้อ
โอ้ภาษากลางคือปลาหมอ
ครับนี่ครับปลาเขียงครับ
โอ้
ปลาเขียงน้อย
ปลาเค็งน้อย
เออตอนนี้ไม่ต้องเอากัน
บ่เอาเสียชัว
ตัวเขาว่าหมกแซ่บอ่ะ
แม่น
เอาวะ
ฮะ
เอาไป
เอาตัวมันใหญ่ไปทอดได้หยัง
แก้มเอาไปแก้มเอาตัวมันไง
เอาไปทอด
ว่าปลาขาวเนี่ยทอดแซ่บ
ไปทอด มันขมปลาขาวอะนะ
ไปเชียง เอาจิไปหั่นก่อน
เขาขี่มันออกดีๆลูกเดียว
เอาละพี่น้องหอบปลากลับบ้านก็บัดเนี่ย
กว่าดี
วานเที่ยวเดี๋ยวกับพ่อดอกคันสิปาดเนี่ย
ตอนนี้ไปทางไหนวะ ว่าลาไปเพียงตอนนี้
ขอลาไปเพียงตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ปลาก่อนมาติ
มาปวดซอยกันก่อนบ่
ทำการปลดปลาก่อนบัด หลายอัศจรรย์